ครับ เอ่อถ้าเราเทียบไปดูเนี่ยนะฮะก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นเหมือนระเบียบตัวฮะคล้ายกับพวกเนี้ยมันมันสร้างตัวในอาชีพต่างๆคล้ายกลุ่มพวกเนี้ยสร้างตัวในอาชีพต่างๆนะฮะ อยู่ในเขตแถวนั้นนะฮะแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ของการจำหน่ายยาเสพติด ยาที่ลดเหมือนการหาผลประโยชน์ในพรรคพวกเพื่อนตำรวจ แล้วก็ส่งหลักฐานให้พรรคพวกที่เป็นตำรวจเนี่ยในการทำหน้าที่นะฮะ โดยการทำหน้าที่เหมือนแบ่งผลประโยชน์กัน เพื่อที่จะได้รับตำแหน่งนะฮะ กลุ่มพวกเนี้ย มัน คล้ายมันสร้างอะไรบางอย่างในตัวผมนะถ้าไปเปรียบเทียบวันสถาปนานะ ถ้าเปรียบเทียบไปวันสถาปนาพระองค์ทีนะฮะ ก่อนที่พระองค์ทีจะออกมารับ วันสถาปนาเนี่ยพระองค์ทีอยู่ด้านหลังนะฮะเมื่อถึงเวลาปุ๊บพระองค์ทีอยู่หน้าพระองค์พาเนี่ยพระองค์ปาเอ่อพระองค์พาเนี่ยเขาปิดปากนะ พระองค์ปาเอ่อพระองค์พาเขาปิดปาก แล้วก็ขยับหัวเขาอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นเอ่อส่วนสมองของเอ่อพระองค์ทีเนี่ยส่วนหัวพระองค์ทีเนี่ยฮะก็ขยับขวานะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นจะเป็นพระองค์หญิงก่อน คล้ายกับว่าพระองค์ทีเนี่ย ยืนตัวไม่ตรงนะฮะคล้ายๆกับพระองค์ทียืนตัวไม่ตรง พระองค์หญิงก็เลยพูดเข้าไปว่า ตรงเหมือนเหมือนเหมือนให้ตรง หลังจากนั้นเออหัวของพระองค์ทีก็ตรงอย่างนี้ฮะนะฮะ เป็นเหมือนการควบคุมตัวบางอย่างนะเหมือนตัวอะไรบางอย่างที่ที่ที่ทำผมนะแล้วก็มันเอามาเล่นนะฮะแล้วก็เอามาเล่น แล้วก็เอามาเล่นผมเอามาเล่นประชาชนต่างๆ หลากหลายรูปแบบในการทดลอง เดินยาจำหน่ายยาลำเลียงยาให้อยู่เป็นจุดๆๆของการเป็นเบาะแสสายข่าว เพื่อให้ได้การสร้างตัวนะหลังจากนั้นพระองค์หญิงก็หันหันหลังฮะแล้วพูดเบาๆ พูดเบาๆบอกคนที่ใส่แว่นอยู่ด้านหลังเนี่ยอะไรบางอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นพระองค์หลังจากนั้นตาแว่นเขาก็ นั่งลงข้างหลังฉากนะคล้ายการควบคุมตัวเครื่อง คล้ายการควบคุมตัวเครื่องของพระองค์ทีพระองค์ท่านที่มีการแยกส่วนนะฮะหรือจะเป็นการทดลองอะไรหรือเปล่านะสิ่งที่ผมเห็นวันสถาปนาเหมือนสิ่งที่ทำผมทั้งนั้นเลย เหมือนสิ่งที่ทำผมเหมือนสิ่งที่ใส่ตัวอยู่ในตัวผมเนี่ย พยายามที่จะทดลองตัว คล้ายพยายามที่จะทดลองตัวเนี่ยเอาไปใส่ในตัวเครื่องของพระองค์ทีหรือเปล่านะ มันมีการจำหน่ายยาเดินยาลำเลียงยาเสพติดมันไม่ได้เห็นแค่นั้น มันเห็นภายใน และก็เห็นการใช้งานที่อยู่ในตัวของพระองค์ท่านนะของทุกพระองค์เลย แล้วก็การถวายการรักษาที่มีประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องการถวายการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับคลื่นวิทยุจี้เข้าพระวรกาย การจะจี้เข้าพระวรกายกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยมันจะต้องใส่ตัวไปก่อนนะฮะจะต้องใส่ตัวสนามไฟฟ้าที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะใส่เข้าไปจึงจะทำการยิงคลื่นในอากาศได้นะแต่เขาก็อาจจะผลิตเป็นตัวเครื่องในแนวทางการแพทย์ในการถวายการรักษานะแต่เห็นในการลำเลียงยานะแล้วก็เอาเงินผมไปมากกว่า สิบ ล้านบาท ผมก็ต้องการเงินคืน